คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปแรก และแล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนทั้ง 12 ชิ้นของ พับกระดาษเป็นรูปพลุนะครับ เราก็จะมาประกอบกันนะครับ จับชิ้นแรก วางนอนลงนะครับ แล้วก็หยิบชิ้นที่2ขึ้นมา นี่นะครับ หยิบชิ้นที่2ขึ้นมา วิธีการประกอบก็คือเอาชิ้นที่2เนี่ยสอดเข้าไป ในชิ้นส่วนแรกนะครับ ตอนสอดเนี่ยสังเกตว่าให้เรา สอดเข้าช่องกลางนะครับ มันจะมีหลายช่องมากเลย นี่สอดเข้าช่องตรงกลาง ตรงนี้ สอดเข้าไป จนสุดเลยนะครับ โอเค ต่อไปชิ้นที่3ก็ร่อนลงมานะครับ สอดเข้าไปเหมือนกัน นี่นะครับ ให้สังเกตว่า ล็อกของมันเนี่ยจะอยู่ ร่องตรงกลางตรงนี้ ทำแบบนี้ทั้งหมดทุกชิ้นเลย นะครับ มาถึงชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ สอดเข้าไปเหมือนกัน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ด้านข้างบริเวณนี้ เราสามารถล็อกได้นะครับสำหรับชิ้นส่วนที่ สอด ขัดกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มี ฟังก์ชันการล็อกขึ้นมานะครับ ก็คือแบบนี้ ล็อกเข้าไปตามรอยที่เราได้ทำเอาไว้ นะครับ ทำอย่างนี้ ทุกขอบเลย ตัดภาพไปที่ตอนที่ล็อก นะครับ เรียบร้อยแล้วทุกๆขอบทุกๆมุมนะครับ ตรงนี้ ฝั่งด้านหน้าด้วยแล้วก็ฝั่งทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็โดนล็อกเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นมีล็อกขั้นที่2นะครับ การล็อกขั้นที่2เนี่ยก็คือแหวก ขึ้นมาแล้วก็พับ ขึ้นไป ล็อกขึ้นไปนะครับ ประกบคืนเข้าที่เดิม แหวกอีกนะครับ พลิกขึ้นไปอีก แบบนี้นะครับแหวกอีก แล้วก็พลิกขึ้นไปอีก ครับทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแหวก แล้วก็พลิกขอบขึ้น นะครับเก็บเข้าด้านใน แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับก็คือเราล็อกทุกด้านเลย ล็อกขั้นที่2นะครับ ทำด้านหน้าแล้วก็ต้องทำด้านหลังด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดเลยนะครับก็คือเราจะต้องม้วนนะครับพลุไฟของเรา นี่ให้ครบ รอบนะครับโดยเจ้าตัว นี้นะครับเจ้าตัวนี้ มีซอกอยู่นะครับเราก็รู้ว่าเจ้าตัวสีม่วงนะครับในที่นี้จะต้อง สอดเข้าไปในเจ้าตัวสีแดงนะครับ ม่วง เจ้าสีม่วงต้องใส่เข้าไปในตัวสีแดงให้ได้ นะครับ เมื่อสอดเข้าไปได้แล้วนะครับก็อย่าลืมล็อกนะครับล็อกให้อยู่ ล็อกชั้นที่1เสร็จแล้วก็ ล็อกชั้นที่2นะครับล็อกชั้นที่2ก็คือ การพลิก ขอบทั้งหมดนี้ เข้าด้านใน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดเลย นะครับเพราะว่า ใส่แล้วมันก็จะหลุดมานะครับเป็นเรื่องปกติ ก็พยายามพากเพียรกันต่อไป ทำเสร็จแล้วก็พยายามจัดมุม ทุกอย่างนะครับบีบบีบนวดนวด ให้รอยพับอะไรต่างๆเข้าที่เข้าทาง นะครับมันจะได้ไม่หลุดออกมาอีก นะครับ และแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับพลุไฟของเรา วิธีเล่นก็ง่ายมากเลยแค่หมุนไปรอบๆ หมุนเป็นรูปโดนัท นะครับ หวังว่าจะทำได้ทุกคนนะครับ